แล้วก็ในวันนี้นะครับ นักมวยคู่แรกในวันนี้ ชกกันในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์นะครับมุมแดงจากอำเภอเมืองสงขลา ก๊อดฟาเธอร์ ต.พีระพัฒน์ น้ำเงิน จากบึงสัมพันธ์เพชรบูรณ์ เดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์ม กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ ได้แก่กรรมการดำเกิงมีศาสตร์ ให้คะแนนก็มีวรชัยพุทธซ้อนสุนทรศรีบัวลาแล้วก็พงศักดิ์แป้นลาม่อม ในโอกาสนี้นะครับ ขอได้เชิญคุณชวนากรนะครับกิจมณีการผู้จัดการทั่วไปนะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัท55 โปรผู้แทนจำหน่ายฤทธิ์ดาร่ารถกระบะไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่ให้ความหรูหราสะดวกสบายระดับ SUV ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับฤทธิ์ดาร่าได้แล้ววันนี้ที่สุขาภิบาล 5 นะครับโทรศัพท์หมายเลข 098 261 4411 ย้ำอีกทีหนึ่ง 098 261 4411 คู่แรกพร้อมชมการชกคู่แรกเลยครับ
เอาละครับ มาติดตามนะครับสำหรับรายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ ช่อง8หมายเลข27นะครับ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศครับสนามมวยทูปะเตมีนะครับวันนี้เริ่มกันที่พิกัด120 ปอนด์นะครับ ก็อดฟาเธอร์ตอบพีรพัฒน์นะครับ นักชกจากจังหวัดสงขลาครับปะทะกับเดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มครับหรือว่าปอประจันศรีนั่นเองนะครับ
เอาละครับตามกันเลยครับเปิดหัวความมันคู่แรกของเราทางช่อง8นะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทางช่อง8ทุกคนทุกท่านด้วยครับ ขอนำทุกท่านมายังสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศนะครับสนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมืองครับ ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับเอาละครับไหว้ครูกันเสร็จเรียบร้อยครับก๊อดฟาเธอร์ต่อพีรพัฒน์ นักชกวัย19 ปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ เรียนอยู่ที่ม.ทักษิณนะครับมีคุณพีรพัฒน์ แล้วก็บางรอเชตนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะอ่อนน้อมเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อพีรพัฒน์ ส่วนทางด้านของเดอะถังหรือว่าพญายักษ์ลูกวังชมพูครับ23 ปีจากบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จบการศึกษาชั้นม.6 มีร้อยโทวินัยเลิศสงครามนะครับแล้วก็จ่าวัด ทัพภาค3ครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่3ค่ายพ่อคุณผาเมืองเพชรบูรณ์ครับ
กระดูกแข็งโป๊กเลยครับทางด้านของเดอะถังปอประจันศรีครับหรือว่าโชคกิติพัฒน์ฟาร์มนะครับ ซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่3ครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนก็อดฟาเธอร์นะครับ ดีกรีก็เป็นแชมป์118 ปอนด์นะครับ ของสมาคมกีฬามวยไทย5จังหวัดชายแดนใต้นะครับแล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษนะครับในการแข่งขันกีฬาวูซูประเภทต่อสู้ด้วยนะในระดับเยาวชนนะครับ
นะครับ ก็เรียกว่าน่าจะอยู่ในทีมของท่านผอ.พิทยารัตนพันธ์นะครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับเดอะถังครับกับการมาเปิดตัวไฟแรก ในรายการมวยดีวิถีไทยครับ ตามข้อมูลนี่ก็บอกว่าเป็นราชา Knockout จากทางภาคเหนือมาเลยครับพี่พิเชษฐ์
ครับ
ส่วนสูงนี่ไม่เกิน160เซนติเมตรนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาครับผลงานของเขาน็อกมาตลอดนะครับ
ตระเวนชกมาทั่วหมดแล้วนะครับทางด้านของเดอะถังนะครับ ปอปัจจันศรีครับหรือว่าโชคกิติพัฒน์ฟาร์มนะครับ จากบึงสามพันเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับ น้ำเงินเตี้ยลำประเภทบึกบึนครับได้กระดูกชั่วโมงบิน ก็อดฟาเธอร์รุ่นใหม่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ครับจะมาแจ้งเกิดในสังเวียนนครบาลได้หรือเปล่าครับทางด้านของก็อดฟาเธอร์ นี่เป็นน้องชายของเจ้าแซมสันตอพีรพัฒน์
นั่นแหละครับ ต่างคนต่างหน้าใหม่แล้วครับ ได้รูปร่างครับแม่หมัด 1-2 มาแล้ว เดอะถังนะครับ เตี้ยตันอย่างหนาแล้วครับหมัด 1-2 มานะครับซ้ายกับขวาครับเปิดหัวคู่แรกได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับ ทางด้านของเดอะถังนะครับ เตี้ยตันอย่างหนาครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดในขณะที่ทางด้านของพีรพัฒน์ได้รูปร่างนะครับ
ได้ลอยได้สูงกว่านะครับ เดินทางประเภท นี่ครับตุบตับตุบตับครับนี่ครับแหมทรงมวยแบบนี้นี่ครับ ประเภทเตะขาต่อยหมัด ออกอาวุธหนักแรงครับ โดนถีบเตะลงล่างโอ้โหนี่ครับแม่หมัดนี่แกฉวัดเฉวียนไปมานี่น่ากลัวเลยนะครับ
แค่ง้างแค่เงือก็เสียวแล้วนะครับ เอาละครับใกล้ๆกลางเวทีแข้งขวามาครับ การจะตกบล็อกอย่าแตกนะครับทางด้านของพีรพัฒน์ ดาวรุ่งจากแดนสตอภาคใต้นะครับ ใกล้ๆครับขยับเข้าไปก็ยืนห่างไม่ได้ครับเพราะว่าช่วงชกนั้นสั้นกว่าแน่นอนนะครับทางด้านของเดอะถังแม่โดนถีบล้มทั้งยืนเหมือนกัน
พอไปก็โดนขวาทียันออกมาครับ ก็อดฟาเธอร์นี่ครับเจ้าพ่อมาแล้วครับนี่เขาบอกว่านักเลงหลบไป นะครับเอา ขยับมาแต่วันนี้มาชกในทรงรัฐก่อนนะครับเจอกับเดอะถังเนี่ยเดอะถังนี่ครับ ประเภทพันสั้นนะครับมาขามข้อเดียว
นะครับไม่เคยสู่เวทีใหญ่มาก่อนนะครับทางด้านของเดอะถังครับ
ทั้งคู่เลยนะฝ่ายแดงนี่ก็บอกว่าเพิ่งจะมาแจ้งเกิดนะครับวันนี้ครับมาลุ้นแจ้งเกิดสังเวียนมวยนครบาล
เดี๋ยวดูนะครับว่าเกิดได้ไม่ได้ครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
เอาละครับมาติดตามชมกันต่อนะครับคู่แรก ช่อง8หมายเลข27ครับศึกมวยดีวิถีไทยครับ ขอบคุณยาแผ่นตราเสือ11ตัวครับสำหรับดองเหล้าแก้กระใสบำรุงร่างกายโดยนะฮะเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดีมากแต่ราคาถูกครับของบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดโดยคุณบรรณวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ครับ 0818895339 ครับ
เอาละครับบนเวทีไปต่อแล้วครับมาแล้วครับลุยแล้วทางด้านของเดินถังมาแล้
โอ้โห
ว นะครับ หลวงท้องต่อยหน้าครับ นับแล้วครับดำเกิงมีศาสตร์ผู้ชี้ขาดบนเวที8ครับ ยกที่2ต้นยกแล้วครับโดนไป1รับแล้วครับทางด้านของ นักชกทางด้านมุมแดงครับก็คือเจ้าก๊อดฟาเธอร์ครับ
ก็อดฟาเธอร์ร่วงอีกแล้วครับเอาแล้วครับแหมกรรมการนับที่2นะครับ โอ้ถ้าอีกทีเดียวนี่จบเลยนะครับเกมสั้นเลยนะครับ แม่ก็อดฟาเธอร์วันนี้ เจอนักเลงดีครับเดอะถังครับเดอะถังนี่มาแบบหนักแรงเอาแข้งขวาต้องขึ้นแล้วครับ ก็อดฟาเธอร์ชกแม่เกมรับแบบนี้ไม่ดีครับ เดี๋ยวโดนน็อกครับแม่ต้องเอาโดดลำตัว แข้งขวาขึ้นไหม โดนสะแข้งขวามาซับศอกโดนหมัดหน้าหน้าแกเปิดแล้วกันครับแม่จะดูทรงแบบนี้แม่รอดไม่รอดรอดไม่รอดครับ
นะครับนาทีอยู่นาทีไปครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเอาจบตัดจบได้ไหมหมัดซ้ายมาเข่าขวายัดเข้าไปเอาละครับกอดไว้ครับ นี่คือเดอะถังนะครับหรือว่าพญายักษ์ นั่นแหละครับราชา Knockout จาก ภาคเหนือแล้วครับหมัดซ้ายลวงทองครับหมัดขวามาเนี่ยครับ หมัด1-2ใส่เข้าไปครับ โอ้โหเนี่ยครับตอนนี้ต้องบอกว่านาทีเป็นนาทีตายนะครับ
ลงไม่ลงลงไม่ลงเอาโดนอีกทีงวงเงยไปมาเอามีซึมแม่กรรมการจ้องแล้วครับกรรมการนำเกินมีศาสตร์ ชกได้ชกออกครับแม่ต้องออกครับ แม่ รอจังหวะรับแบบนี้นี่ มีโอกาสโดนน็อกสูงครับแข้งไม่ขึ้นเลยครับทางด้านของ ก็อดฟาเธอร์ นี่ครับเอามาโอ้โหอย่างนี้จบเลย
เนี่ยครับ2นับ1น็อกแล้วครับ ตัดจบในยกที่2ครับเปิดหัวความมันคู่แรกทางช่อง8ของเราในวันนี้ครับ นี่คือราชา Knockout ของแท้แล้วครับจากภาคเหนือครับเดอะถังหรือว่าพญายักษ์ เนี่ยครับเตี้ยตันยางหนาเตะขาเจาะยางลวงทองครับ2นับเลยครับ แล้วก็1น็อกครับติดตามผลงานนะครับของเดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มครับทำมาด้วย อะไร
ดูภาพช้าก่อนนะครับลงแบบไหนนะครับ โอ้โห หมัดขวานี่ครอสขวาครับ หัวปักพื้นเลยครับเลยนี้ครับมาดูจังหวะช็อต2นะครับ กรรมการนับนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นจังหวะเผด็จศึกนะครับ ออกขวาแล้วตบด้วยขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหกรรมการเซฟทันครับจังหวะนี้ แม่ต้องถือว่ามาแจ้งเกิดสังเวียนนครบาลไม่สำเร็จครับก็อดฟาเธอร์
มวยดีวิถีไทย